แจ๊สมาอีกแล้วครับพี่แจ๊สขายดีมากเลยที่ร้านผมแจ๊สก็สวัสดีครับวันนี้พบกับเพชรออโต้คาร์เหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็มีรถมาให้ดูอีกหนึ่งคันเนาะพี่เนาะเป็น Honda Jazz จี อี ปีสิบเอ็ดตัวนี้ตัว S นะแต่ภายในได้เบาะหนังด้วย รถสวยไหมรถสวยเลยแหละคันนี้เออ วันนี้ก็ไป ดูเลย รถที่ร้านก็มีให้เลือกหลายคันนะผ่อนสี่ห้าพันเนี่ยผมมีเยอะอยู่นะสีสันอันนี้เดิมบางทั้งคันพี่ ได้สีดำด้วยนะก็จะมีริ้วรอยนิดหน่อยแต่ว่าเดี๋ยวผมไปเก็บงานให้เลย เออเงินสดถูกแน่นอนไหมพี่ ถูกเลย เงินสดถูกเลยมีล้อด้วยนะ อาร์ อี สามสิบ เท่ากันนะพี่นะ มีล้อแม็ก อาร์ อี สามสิบ เท่ากันมาให้แล้วนะสวยมากเลยเออสีเท่ากันด้วยเข้ากับตัวรถมาก เดี๋ยวดูห้องเครื่องแล้วก็เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ดู อันนี้เลขไมล์แสนเจ็ดเองนะพี่ เออ เครื่องนิ่งช่วงลงช่วงล่างนิ่งเนี่ยฝาโปร่งเดิมนะพี่นะฝาโปร่งเดิมเนี่ยมันจะมีแผ่นเพจเดิมมาให้นะรหัสแผ่นเพจตัวเนี้ย รหัสตัวเนี้ยจะตรงกับหน้าเล่มนะนี่นะพี่ๆนะจะต้องตรงกันนะมันก็คือเดิมจากโรงงานตั้งแต่ป้ายแดงเลยเนาะตัวนี้จะมีมาให้เนาะนี่ครับหัวนงหัวน็อตไม่มีขยับนะพี่นะนี่ อ่าแต่ตอนนี้อาจจะมีไลท์มาไลท์มาบางๆนิดนึงแต่ว่าอาร์คเอิร์กเดิมอยู่ครบนะแก้มซ้ายขวาครบเครื่องนิ่งไม่มีเยิ้มโอ้ผมยังไม่ได้ล้างเลยรถเนี่ยผมมาขายก่อนซื้อมาหลายคัน ทำไม่ทันพี่พี่เนี่ยเครื่องนิ่งอย่างนี้เลย ราคาถูกแน่นอนพี่พี่เดี๋ยวเราไปฟังราคาท้ายคลิปนะ มาดูภายในกัน คันนี้เป็นตัว S ตัว S ก็คือตัวโลสุดของรุ่นนะ ตัวตัวโลสุดของรุ่นเนี่ย ปกติจะเป็นเบาะผ้าแต่คันนี้หุ้มหนังมาให้แล้วสวยเลยพี่พี่หุ้มเบาะหนังมาให้เลยนะ ดูหุ้มเบาะหนังมาให้แอร์แบ็กคู่หน้านะพวงมาลัยเนี่ยเดี๋ยวผมหุ้มให้นะถ้าพี่ๆจบจริงๆ จากไฟแนนซ์ก็หุ้มให้อยู่แล้วแต่ว่าถ้าพี่สดอยากจะให้หุ้มก็เดี๋ยวผมหุ้มให้เนาะ เขาจะใส่ไอตัวครอบมามันก็เลยลอกเนี่ยเบาะเบาะสมบูรณ์มากนะพี่นะ เบาะสมบูรณ์แบบมากเลยครับเบาะหนังเนี่ยโฟกัสดิ เบาะลงเบาะหนังเบาะหลังสมบูรณ์ครับ สวย เออแต่ว่าสีรอบๆก็จะมีริ้วรอยตามการใช้งานเนาะเอออ่ะมาดูท้ายกัน ท้ายนี่น็อตไม่มีขยับครับถ้าน็อตไม่ขยับก็แปลว่ารถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุเนาะเออนี่ท้ายแบบนี้เลย สวยพี่ๆสีดำ มีลงมีล้อแม็กมาให้แล้วเนาะ อ่าประมาณนี้จัดไฟแนนซ์ผ่อน สี่พัน กว่าบาทนะคันนี้นะ เออจัดไฟแนนซ์ก็ผ่อน สี่พัน กว่า สิบเก้าเก้านะจัดไฟแนนซ์ แต่ยอดเนี่ยยื่นไปอย่างนั้นแหละอนุมัติเท่าไหร่ผมก็ขายให้เหมือนเดิมเออ โอเคมุมเดิม คันนี้เงินสดพี่พี่ ผมเอาสิบหนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันบาทพอ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันบาทกับแจ๊ส GE ปีสิบเอ็ดตัว S นะพร้อมๆแบบนี้นะสีดำก็จะมีริ้วรอยมั่งนะถ้าพี่มาดูก็ยินดีมาดูก่อนต่อรองได้หน้างานอ่ะวันนี้มันมีประมาณนี้แหละ ปีปีสิบเอ็ดเออ ถ้าพี่สนใจจริงๆก็ศูนย์เก้าแปดสี่เก้าแปดสองศูนย์สองห้าเนาะ ประมาณนี้ยังไงฝากพี่กดติดตามผมในทุกช่องทางด้วยนะ ไม่ว่าจะแอปแดงแอปฟ้าหรือว่าแอปเขียวนะฝากพี่ๆด้วยนะเออถ้าชอบก็ก็กด ไม่ชอบก็กดตามนั้นแหละพี่ๆอ่ะไปดูอีกรอบนึงก่อนกลับ สีสวยพี่สีเดิมทั้งคันเหมือนเดิม แต่ว่าสีดำมันก็จะมีรอยตามการใช้งานเนาะเนี่ยนิดๆหน่อยๆ เออ พี่ๆอยากให้เก็บให้อะไรให้พี่ๆก็บอกได้เลย ผมยินดีเก็บให้ในราคาที่พี่ๆไม่ต่อนะถ้าต่อแล้วผมเก็บผมไม่เก็บนะผมเก็บรถไปขายคนอื่นดีกว่านะ โอเค ประมาณนี้แหละมีทำสีมาเนี่ยน่าจะสเกิร์ตหน้า เพราะมีร่องรอยมานิดนึงอ่าก็มีประมาณนี้พี่ๆฝากพี่ๆไว้ด้วยเนาะจองพันเดียวจบครบที่ผมเหมือนเดิมนะที่เพชรออโต้คาร์สาขาเทพารักษ์นะพี่ๆเปิดใน พี่กูได้เลยอ่าพูดไม่ได้เดี๋ยวแบนเปิดพี่กูเข้ามาหาผมได้เลยเจอผมเลยเนาะเพชรออโต้คาร์แต่ก่อนจะมาก็รบกวนพี่โทรมาหรือว่าทักมาก่อนว่ารถคันนี้อยู่ไหมเออถ้าอยู่ก็มาได้ถ้าไม่อยู่ก็ค่อยมาคันอื่นวันนี้ก็มีประมาณนี้เลยพี่ผ่อน สี่พัน ตลอดสัญญานะพี่นะ เงินสดก็ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทผมคิดว่าก็ถูกแล้วพยายามที่หารถที่ถูกๆมาขายพี่ๆแหละ พี่ๆจะได้ไม่ผิดหวังเนาะ รถสวยรถดีรถถูกต้องเพชรออโต้คาร์เนาะวันนี้ก็มีประมาณนี้เลยพี่ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย